สุดปังตั้งแต่ต้นปีครับส่งเสียงกรี๊ดดังๆพีพีและณิชา สวัสดีครับพี่ณิชาสวัสดีครับพีพ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สีวัสดีครับฮัลโหล
Reunited ตั้งแต่ต้นปีเลย
ครับ
ค่ะ
โอ้วันนี้มากันเยอะแยะ lovely มากันในพีพีเชิญทักทายทุกๆคนก่อนเลยครับ
สวัสดีครับ ไม่ได้ยินเลย งงมาก สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
ขอบคุณมากครับพีพีณิชาครับ
ค่ะก็สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ
โอ้ต้องถามสองคนกันเลยเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมแบกความน่ารักมาตั้งแต่ต้นปีเลยอ่ะ
โอ้
เหนื่อยไหมต้องถามพี่ณิชา
ถามทั้งคู่เลย
ทำไมต้องถามน้องพีด้วย
พี่ไม่เหนื่อยเลย
<laughs> ชอบมากณิชาล่ะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
เน
อ่า
่ พร้อมลุยงานพร้อมเต็มที่ปีสองพันยี่สิบสี่
ครับ
คือปีที่ดีของพวกเราทุกคน
แน่นอน
ครับผม
แล้วก็โดยเฉพาะคุณทั้งสองเลยด้วยนะฮะขออนุญาตให้ขยับขึ้นหน้ามาเล็ก
ค่ะ
ได้สิฮะ
น้อย ทุกคนจะได้ถ่ายภาพกันได้แบบฉ่ำๆกันเลยทีเดียวนะเป็นไงบ้างเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเพราะว่าเรานี่คือเราตั้งใจจัดงานแบบว่าดึกดึกดึกที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ก็ไม่อยากให้ดึกมากนะครับแต่ว่าอยากให้ได้เห็นถึงความเป็นแบบ
ครับ
night life activity ซึ่งทุกคนก็มีความเป็น
อ่า
night life ไปแล้วช่วงนี้ night life activity เป็นไงบ้างพีพี
ไม่รู้เลยคือเป็นคนแบบนอนหกโมงเย็น
โอ้
คือแบบสวดมนต์ปุ๊บเข้านอนเลยหกโมงเย็น
อืม ขนาดนั้น
ขนาด <laughs> ไม่ใช่ในไลฟ์ใช่ไหมครับผม ก็จริงๆพี่ว่าก็คือการทำงานแหละ บางทีเราก็ทำงานดึกออกไปแบบไปเที่ยวไป hang out กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีแบบกิจกรรมพวกนี้บ้างครับ
อืม อ๋อฮะพี่ณิชาล่ะครับ Night Life Activity
ก็ จริงๆก็คล้ายๆกันค่ะเป็นคนชอบแบบคิดงานทำงานตอนกลางคืนด้วยอะไรเงี้ยถึงจะไม่ได้ออกไปข้างนอกไม่ได้ไปไหนก็จะชอบแบบ spend time ตอนกลางคืนไม่ว่าจะแบบดูซีรีส์อยู่กับเพื่อนเล่นบอร์ดเกม
อ่า
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
เนอะแต่ละคนก็คือกิจกรรมแน่นกันอยู่แล้วไหนจะเรื่องของงานแล้วก็ถ้าไม่มีงานก็ขอขอเล่นซะหน่อย
ใช่
มี free time relax ได้อยู่กับตัวเองได้อยู่กับคนที่เรารักกันอยู่แล้วถูกไหม
ครับ ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าที่สัมผัสได้เลยนะอันนี้ก็เจอทั้งสองท่านมาหลายงาน
ครับ
แต่ไม่ว่าจะงานไหนโดยเฉพาะงานนี้ดูแบบ bright เป็นพิเศษเลย
มีตัวช่วยไง
เฮ้ย ต้องเข้าเรื่องแล้วแหละ
เข้าเลยเหรอ
ขายของได้เหรอ
เอ้ยไม่แต่สัมผัสได้จริงๆนะ เพราะว่าเวลาเรามองใครเราก็ต้องมองด้วยดวงตา มองที่ดวงตา
อืมจริงค่ะ
ทั้งณิชาทั้งพีพีคือโอ้โหดูดูสดใสอ่ะนี่
นี่
<laughs> ถึงกับจ้องตากันเลยทีเดียวไหนเคล็ดลับคืออะไรครับพีพี
ก็นี่แหละครับผมเป็น Glycolic Bright Serum Eye Serum นะครับผมตัวนี้เลยก็จริงๆอ่ะคือบอกก่อนว่าความพิเศษจริงๆ
อืม
คือทุกคนจะเห็นแบบก้านในหัวมันอย่างนี้ใช่ไหมครับผมมันจะมีแบบว่าก้านเอาไว้แบบปาดรอบดวงตาอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็มีความเย็นอยู่แล้วด้วย
อ่าฮะ อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็ที่จริงมันปรับได้ตามแบบว่ารูปแบบของตาเลยครับผม
โอ
อืม้
ดีมากดีมากเป็นตัว applicator ใช่ไหมเป็นนวัตกรรมลูกกลิ้ง
ใช่ครับ
สามหัวเลย
สามหัวเลยแบบนั้นเลย
ใช่ค่ะ
โอ้
แบบนั้นเลยอันใหญ่มาก
อันนั้นใหญ่ไปหน่อย
ใช้อันนี้ก็ได้
<laughs> อันนั้นใหญ่ไปหน่อย อันนั้นสำหรับทั้งตัวแล้วนะฮะ เป็นตัว sample เฉยๆเนาะพี่ณิชาล่ะ
ครับ
ตัวนี้คือตัวช่วยเหมือนกัน เคล็ดลับเหมือนกัน
ใช่ค่ะ คือตั้งแต่รู้จักตัวเนี้ยก็คือใช้มาตลอดเลย เพราะว่าคืออย่างที่บอกว่าเรา spend time หนักมากในตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องการแบบ
เออ
relax ก่อนที่จะเข้านอน ซึ่งตัวเนี้ยช่วยมากๆ เรื่องกลิ่นเรื่อง texture ของเอ่อการการสัมผัสของครีมเซรั่มตัวเนี้ยค่ะ
เออ อ่าฮะ
มันเบาสบายมากแล้วทำให้เราแบบรู้สึกผ่อนคลายมากๆก่อนเข้านอนมันดีมากๆค่ะ
อืม
ครับ
เหรอ
อืม
เขาบอกว่าใช้เนี่ยใต้ตาดูสว่างขึ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ
ใช
เฮ้ย
่
และเหมือนนอนแบบเพิ่มขึ้น สาม ชั่วโมง
ใช
เฮ้ย
่
นี่ขนาดนอนหกโมงเย็นแล้วยังต้องการนอนเพิ่มอีกสามชั่วโมงอีกเหรอฮะเนี่ยเหมือนนอนแต่บ่ายสามกันเลยทีเดียว
ได้สิ เรานอนได้เรื่อย ๆ อยู่แล้ว
<laughs> นอนได้เรื่อยแล้ว เอ้า การนอนสำคัญมากๆเนอะแต่บางที
ครับ
ค่ะ
เราก็ต้องมีตัวช่วย